เที่ยที่สามมันให้78มันออก73
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ น้องปลายข้าวนะคะ จะมากำข้าวสารนะคะ ถูกมาแล้ว2 งวดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นงวดที่3นะคะ ท่านผู้ชม รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าน้องปลายข้าวนะคะ
นั่นแหละค่ะมันจะมาจากบอดี้
อ้าว
วันนี้วันศีลเพิ่นว่า
ให้น้องนะครับผมจับข้าวสาร นะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอไหว้เทพเจ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน ที่รู้พระนามก็ดีไม่รู้พระนามก็ดีขอให้มาปกปักรักษามาประทานพร ให้แก่ข้าพเจ้าครอบครัว <coughs> ขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้มีเงินขอให้มีทองให้ได้แก้วสารพัดนึก นึกสิ่งใดก็ขอให้สมความนึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญพรในพระพุทธศาสนาด้วยเถิด พุทโธบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์ธัมโมบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์สังโฆบังเกิดเปิดโลกพระอรหันต์พุทธังอโทโทอะทังมุตตะโทโทอะทังเด้อปู ทุกตนทุกหวังปูปะขาว ปูตาหรือว่าปูคำชะโนดอาญาสุมา มื้อนี้ให้ร้านกำเขา กำเขาเพราะว่าวันที่16ใกล้มาแล้ว ให้ลูกให้หลานเอาเกี่ยวมันยิ้มเลยเนาะ
ยิ้ม
ให้เพิ่นเจียงโซ่ข้าวได้ผูกแขนกัน ให้กวดนี้ดีกวดเข้ามาเด้อกวดเลย32ขวดเนี่ยมาเข้า90ขวดเนี่ยมาโฮมฝนจิตตกเจ้าจะลงไปนาฟ้าที่ห้องเจ้าจะลงไปไกลเจ้าไปเจ้ายังไปคือไฟขวดเจ้าจึงดาวเด้อหน้าจิตเข่าผ้าเงินตกเตียงผ้าข้ามเตียงเตียงเหลวผ้าเกี่ยวและผ้า
ตอนนี้พ่อจำกำลังผูกแขนรับขวัญหลานนะคะ จะให้หลานกำข้าวสารนะคะ ท่านผู้ชม
มาอยู่กันเจ้าดมมูวงศาทั้งตายายพ่อเมียทั้งเฒ่าแก่ลูกหลานเหรียญเอากำเขาอย่าให้บ้านเนี่ยเอากำ เอากำกำกำ เอา เอานี่ออก
เอาออกเลย
เอาเบิ่งบ้าน
กำลงมานั่น
ตอนไหนเบิ่งว่าท่านไหน
นับเบิ่งบ้านเบิดจะบ่ในมือเบิดจะบ่เอานับเบิ่ง
นับ
เอาผู้ใดนับบ้านเนี่ยเอา
อาจารย์ขาวลงมาสิเฮียอยู่ดูตัก
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22
22 เม็ดนะครับ 22 เม็ดนะครับน้องปลายข้าว น้องปลายข้าวกำได้ 22 เม็ดนะครับผม
22 เม็ดนะคะ 2 งวดติดถ้าเข้าก็จะเป็น 3 งวดนี้นะคะ นะคะท่านผู้ชม สรุปแล้วตัวเลขนะคะที่น้องปลายข้าวกำนะคะ มีทั้งหมด 22 เม็ดนะคะท่านผู้ชม น้องปลายข้าวก็ ให้โชคกับการกำข้าวสารถูกมาแล้ว2 งวด อันนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ เมื่อกี้น้องร้องไห้นะคะ ก็เลยเอาออกมาเพราะว่ากลัวว่า จะผิดกฎเนาะ
เคยถูกกับพระจำเราเคยจำถูก
เขากำเคยถูกมาอยู่ว่าสันแมนบ้านนะ
ถูก2 งวดเนาะพ่อเนาะ
รัตนีชวนอีกรอบ
เพื่อความชัวร์ความมั่นใจ
ยืนยันครับผมยืนยัน
ยืนยันนะ
22 เม็ด
ยืนยันนะคะ
ยืนยันโดยรัฐมณี
chanel
ไม่มีผิดพลาดนะครับ22 เม็ด
ยืนยันนั่งยันนะคะท่านผู้ชม22
อันนี้นารัตนีนั่งยัน
นั่งยัน
นั่งนับ
เมื่อกี้ยืนยันไปแล้วนะคะ น้องปลายข้าว อันนี้พี่รัตมณีนั่งยันนะคะ22ค่ะท่านผู้ชม
22
22นะคะ นั่ง
ไปเจอกันเนาะ
ว่ามีไปว่ามีเลขเป๋าเลขเป๋า
ไปเม็ดเต็ม
เป็นเลขตองเด้อท่านผู้ชมเกือบตอง
ไปวิเคราะห์พิจารณา
เลขเบิ้ลแม่ว่าผิด
น้องปลายข้าว
เดี๋ยวต่างว่าผิดเลขเบิ้ลนะคะ22นะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ โอ้ยเมื่อย เมื่อยตัวเอามานั่ง
มาอุดร
ปิดจังไหน
เอ้าบ่ทันได้นี่หรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งเล่นถ้าวันจะ
เจ๊ตังเล่าเมื่อยแล้วค่ะเมื่อแต่เช้าเหมือนกันนะคะ
บ่ได้เฮ็ดคลิปนะบ่ได้เฮ็ดคลิปลงไหลก็เลยไลฟ์สด
ไลฟ์สดเอานะคะ เพราะว่า
ทักทายจักหน่อยท่านผู้ชม
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะ ฝากช่องมนตการพารวยด้วยนะคะ
สำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็สำหรับน้องปลายข้าว ก็กำข้าวสารได้22นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกมาแล้ว2 งวด
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นงวดที่3นะคะ ถ้าตัวเลขเข้านะ
กับมือนี้เป็นมือวันพระเนาะค่ะ
วันพระด้วยค่ะเนาะ
แล้วก็เพิ่นกับมากำให้อยู่บ้านประจำเนาะ ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะพิจารณาเบิ่งผู้ใดมักเลข ตองเลขเบิ้ลนะคะเพราะว่าตัวเลขมันก็บ่มีใครรู้
อาจจะมากก็ได้
แมนค่ะ
เราก็บ่รู้ว่ามันจะเข่าหรือบ่เข่านะคะ
ค่ะ
เข้ากับเป็นสื่อไทยให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังนะคะ ใช้วิจารณญาณเอาแล้วกันนะคะ อ่ะสำหรับไลน์นี้ขอไปกันค่ะท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
เอา6 นาทีเองไม่ใช่เหรอ
แมน ถ้าใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เอาซะก็ได้6 นาทีเนาะเดี๋ยวจักหน่อยนะ
เดี๋ยวจักหน่อยค่อยลงเนาะค่ะเนาะคุยกันไปก่อน
จักหน่อยจักหน่อยใครมีอะไรทักทายมาเด้อ
ใครอยากรู้เลขของสำนักใดตอนนี้ทักเข้ามาถามได้นะคะ
เมื่อกี้ตัวเลขของปู่ผาแดงมันหลายตัวอยู่ในเนาะเจ้ามาทันบ่
ไม่แต่เพิ่นเน้นๆให้ก็คือ058นะคะ
อ๋อเน้น058ใช่ไหม
ใช่ค่ะ058นะคะ
อืม
หรือว่า มันจะเป็นเลข6ตัวนี่เพิ่น
เพิ่นว่า 8558ดิเพิ่นเน้นเลย
แม่นค่ะ
ตัวนี้เห็นบ่
แม่นค่ะกับ84ค่ะ
เอาเหรอ
ที่
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสำหรับตัวเลขของปู่ผาแดง
เพิ่นมากระซิบก่อนจะกลับเพิ่นมากระซิบก่อนจะกลับว่า
ว่า
ซื้อไว้ในเด้อ85กับ84
85กับ 84นะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม85กับ84 3ตัวก็058 058ใช่ไหมคะนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เน้นเนาะ
ค่ะแล้วล่างนะคะล่างก็มีแค่2คู่นะคะ2หาง
ล่าง
25กับ27
ล่างมี2527นะคะสำหรับเลขล่างนะคะมี2527นะคะตัวเลขของปู่ผาแดงทีนี้จะอ่านให้ฟังโดยรวมนะคะทุกตัวที่มีอยู่นะคะของตัวเลขของปู่ผาแดง เพิ่นล่ำจากชุดปูมาลงจากชุด
มาก็มาเห็นตอนเพิ่นลำเลยเพิ่นลำแล้วบัดนี้เพิ่นก็ ปู่ก็ลงเลยปกติปู่จะบ่ลงง่ายๆเด้อค่ะโดนๆปู่เขาจะลงมามื้อนี้
ค่ะ
ตั้งแต่นั้นมาก็เห็นปู่มาลงนี่แล้วก็มานั่งคุยกับเพิ่นว่าพระสหายเพิ่นครูประจำ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลยเขียนตัวเลขให้แต่ว่าเพิ่นก็ขอความกรุณาว่าตอนปู่ลงบ่ให้ถ่ายหน้าเพิ่นเนาะก็เลยได้ถ่ายแต่ข้างล่างบางขั้นที่เบิ่งในคลิปอาจจะว่าเป็นหยังคือบ่ถ่ายหน้าเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
คือเพิ่นบอกว่าตอนปู่ลงเพิ่นบ่ให้ถ่าย ให้ทายเอาแต่มือเพิ่นตัวเลขกับเสียงเว้าเนาะค่ะอันนี้เราก็ต้องทำตามกฎของเพิ่นเพิ่นขอเราก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่น
อืม ค่ะ อันตัวเลขเพิ่นเขียนให้จักตัวนี่
ตัวเลขเพิ่นเลยเขียนให้ย้ำงวดก่อนเนาะค่ะมันจะเป็น คล้ายๆเป็นเลข6เป็นเลขมาน่ะค่ะ984กับ405นี่คือให้เรามาตัดเอา
อันนี้งวดก่อน
ลงวันนี้นำค่ะคือให้เรามาตัดเอามาตัดนะคะก็สำหรับตัวเลข984และ405คือผู้ใดมักก็คือจับ
ค่ะ
สิจับนี่ล่ะคือเพิ่นเฮ็ดออกมาให้เบิ่ง 80 84 45
อ๋อจับตัวนี้เอาจับออกมาแปลงมาเป็นคู่
ค่ะใช่ค่ะ
เออ
บัดนี้เพิ่นก็เลยดึง3ตัวให้เพิ่นเลยว่าพอจำว่าออก3ตัวเพิ่นก็เลยว่าคันซั้นสิจัดให้
ค่ะ
เพิ่นเลยจัดให้058นี่ล่ะค่ะ
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เหมือนเป็นเลขอันนั้นแหมค่ะที่เพิ่นว่าเป็นหลักน่ะแหมเราให้เราจับเอา
อ๋อเป็นตัวหลัก
บางคนท่านผู้ชมบางท่านอาจจะบ่มักตัวที่ปู่ผาแดงเพิ่นจับให้เราก็มาจับเอา
ค่ะ อืมค่ะ คือภายใน6ตัวเนี้ยมีตัวหลักให้อยู่มี 9 8 4 4 0 5 ถ้าเรามาจับคู่มันอันนี้ปู่จับให้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมี 8 มี4 ใช่ค่ะ ค่ะ
ปู่จับให้จะมี80 45 84 85 3ตัวก็058 2ตัวจะมี25และ27แม่นบ่คะ นะคะท่านผู้ชมคะก็สำหรับตัวเลขนะคะ มันอันนั้นเลยท่านผู้ชมอะนะคะ ตามนี้นะคะสำหรับตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ
บ้านหนองผือ
6ตัวนะคะ 984 984 แล้วก็ 405 จะเป็นตัวหลักนะคะ ก็ปู่ก็จับคู่ให้ก็จะมี 80 45 84 85 แล้วก็ 058 นะคะ เน้นที่สุดก็จะมี 84 กับ 85 นะคะท่านผู้ชม เลขล่างจะมี 25 แล้วก็ 27 25 แล้วก็ 27 นะคะ ตามนี้นะคะเป็นตัวเลขของปู่ผาแดงนะคะท่านผู้ชม สำหรับเด็กที่กำข้าวสารเมื่อกี้นี้นะคะ ก็2น้องปลายข้าวนะคะ น้องปลายข้าว22นะคะ เป็นเลข22นะคะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ตัดเสียงครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อเฮงๆรวยๆเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ด้วยจ้าเด้อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
<laughs>